นางนะคะ แม่ของควานต้าก็จะมาช่วย ดูแล จะมีหญ้าด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำก็ กล้วยด้วย หญ้าด้วย กล้วยอย่างเดียวก็จะไม่พอนะคะ อันนี้ก็จะมีประชาชนมารอดูพ่อพลายอาบน้ำกันนะคะเนี่ย
แชมพูมาสระผม แชมพูมาสระผมให้
ค่ะ ต้องหั่นค่ะ ถ้าใช้ทั้งลูกแบบว่าจะไม่พอค่ะ เพราะว่าพ่ออาจจะทานเยอะ ถ้าให้ทั้งหวีก็จะกินทั้งหวีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหมดไวหน่อย แล้วก็จะยื้อเวลาแบบว่าหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใช่ค่ะ เอาวันที่เก้ามีงานนะคะ มีงานพระป่าพระพ่อเอกนะคะ มาร่วมงานได้นะคะ มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มฟรีค่ะ กินหญ้าวอร์มไปก่อน
นี่อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบแปดค่ะ
เหรอ
เข้าสามแปด
ค่อยๆเสือขี่ช้างไหม เอ๊ะ
เดี๋ยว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 ไปเบิ่งใกล้ๆก็เสือขี่ช้างเป็นไหน
เออเสือขี่ช้าง
อ้าเสือสองตัวพุ่นกันเป็นหยังคือต้องเป็นเสือคู่ มันมีหยัง
ฮะ เอาพยักไง พยักต้องเสือคู่
บ่แม่นดอก มันต้องมีหยังล่ะ ช้างยังบ่พอเอาเสือมาพร้อม
จับเข้าไปนี่กระทืบเลยเนี่ย
<laughs>
มันไม่รู้ใครเป็นกระทืบอยู่
ได้ค่ะ เข้าไปจับได้ หรือว่าเราจะบูชาของของพ่อเอกแล้วก็เอาไปเจิมได้ค่ะ เข้าไปเจิม
พอได้อยู่เป็นครูนี่กระชุ่มกระชวย
แม่น้ำไหล
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
น้ำไหลเหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ
แอบแอบถ่ายก่อน
เออนั่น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 
อย่าหยอกอย่าหยอก
นั่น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 
อันนี้นะคะ เสือเสือขี่ช้างนะคะเนี่ยเสือกู้ขี่ช้าง
<laughs>
<laughs>
มีตังขำเว้ย
ใครคะนี่ใครคะ
ไม่ตัด
โอ้มีตังเหรอคะเนี่ยโอ้ มีตังลูกใครคะ
ไม่ก้อย
เนี่ย
ย่าย่า แม่ลูกพี่ปาย หนูอ่ะลูกย่า แม่ลูกพี่ปาย แม่ลูกพี่ปายหนูไม่ลูกย่า
ฮะ
ไม่ได้ไม่ลูกย่า
เอาจะว่ากินหยังแน่เนาะ เฮ้ย
แต่เถอะ อันนี้แม่เด้นี่แม่เด้นี่
แม่ได้นี่
เออแม่เด้นี่นี่เออ
แม่เด้ เออ
แม่กับแม่เถอะว่าซั่น
<laughs>
บ่แม่นพ่อเอกแล้วแบบนี้
เออ เดี๋ยวพระเอกก็ยกล้อเลย
โอ้ ย ตก
ไลฟ์ปุ๊บไลฟ์ขึ้นไลฟ์ปุ๊บปวกมาปั๊บ
อ้อ
มือน่ะดำค่ะ ติดยางกล้วย
โอ้ย
ตรงต้นกล้วย
เท้าหลุด อ้า
มองตาน่ะเออ
ซ้ายซ้ายติดบ่ตาอยู่พุ่น
ซ้าย เก็บ บอกให้เก็บขึ้นไป บอกให้เอกเก็บ
อ้าวเด็กๆถอยเด็กๆเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน <laughs> ลุงล้อเล่น
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวมีปัญหาบอกลุงนนท์นี่
เดี๋ยวปากกาลงมือเนี่ย <laughs> เก่งแตกอะวันปากกาลงหมด
แค่กินเล็กๆเอง แม่
จ๊ะ
หัวสับปะรดยังเหลือเลยโอ้ ลูก